สบายดีพี่น้องสบายดีพี่เสียงแพงกันบัดสุขุสุคนสุมงสุบนสบายดียำรายบายเด้อพี่น้องเนาะบอกกันครับส่องของนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเว้ ขึ้นซบเลยพี่น้องเนาะซบไปปลาสาแล้วพี่น้องเลย Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn งสัการมือสุดท้ายพี่น้องเนาะเอ้ยบุญตาพี่น้องเอ้ยส่งเพิ่นขึ้นสวรรค์เป็นนางฟ้าอยู่สวรรค์พ่นแล้วพี่น้องบดนี้เนาะ chắp áo chắp áo nè phải <laughs> nô nô vun chắp vái chắp nè phải nô con เป็นไวน์ซิกคนไหลรีบหน้อย

สังเกตรถพี่น้องเนาะเอารถให้มาแบกเอารถด่ะตั้งตั้งให้ช่นั่นอะนี่ไร้เนื้กินร้อยเนื้อกินรถรถฟ้าเลยนาลไปกี่รถรถเท่าึแค่รถดีเนี คนไลยนี่ร้อยพี่น้องเนาะลดูรถจอดพอได้รอยขั้นพรถจักไหขี่รถเพ่ ลายนี่รอพี่น้องเลยแต่ว่าเพิ่นสิมาส่งหอดปลาซะเมื่อทุกคนหรือบอ่แค่นั้นแหละพี่น้องเนาะโอ้โหตุ่นกังรุ่นรุวว่นเมื่อไรพ่อสไลม์มีแต่ผวกขี่รถจักรเด้อพี่น้องเลยมันตัวมันอยู่ไกลได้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 ตัวอยู่ไกลพี่น้องเนาะปลาซาบ้านเฮา สียางกัดเดดเปี่ยงเปี่ยงเลยพี่น้องเลยนั่งไปงเลยจอดเพิ่นจูงเพียงเนาะลูกหลานเลยไอ้น้องผู้ที่บวชน้ำเพ,ำพิ่นบวัตรนาไฟจูงเพิ่น เป็นสวรรค์สันป่าใี่วหมคนะ เธอฮัลัหัลเพื่อนเพื่อนย่นอันขนมบมฮอด อันนี้เป็นคายนนำพี่้อาเนาะคลายในำคลายไงท่านนี้คลายไงท่านานี <c oughs> ้ <c oughs> มาพี่น้องเนาะบดเอามาส่งจุปัสสาวมาส่งแต่ได้เงินตัวนี้พี่น้องเลยคนเกิดมาส่งหอดป,ปัสสาวะนะฮะอื่นปะ

ก็รักเดน่าที่หนึ่งนาของข้อโดนเลยมีไนเ้าเป็เ้นเกิดไปได้เหรอตัวเมยได้ไหมเจ้าไปจับวเข้าลยไรไปันทัปเลยไปทนขุเนจังเลอ้ยไปจับไปจ

พอติดคนเดียวทังลุงเดียมน้ำด้วยเดี๋ยวทังลุงทังเครื่องเนี่ยเดี๋ยวไม่ทิ้งมา Ô thằng bảo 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 เขาก็เขานั่นแหละจะให้เขาเขาอยู่พอเขาพอกขาลล่นี่บุกมาเข้าหาเลยไม่ใชใครจะออกที่เข้าหาเลยชื่อี๋ยวกเขาเข้าทีเ้าเข้าหสทายพี่น้องเนาะ วาละสุดท้ายของแต่ละคนพี่น้องเอ้ยว่าสีหน่อยสีใหญ่สีแถาสีหนุ่มนิ่ๆเด็ก,น,ก,น,กน้อย,ย,อย,อยก็ได้มาอยู่บนเดียวกันเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะบอกว่าสีหล่ำสีรวยเลยว่าทุกจนซัมได้ก็ดีพี่น้องเนาะสุดท้ายก็ได้มาอยู่บนนี้ cứ cắn bắt phải nói Hãy subscribe cho kênh Ghiền Để không bỏ lỡ những video มดครับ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 ครั ภูเขาภูออกในาะหลายลีลลาข้นกันเลย ย <ừ> ังละงเ้าสบามเบอใัวขเอาน้ำแกมาใช่ชนพี่น้อง mặt trời <laughs> chưa nếu không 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 không

เอาลาวเพิเมื่อกั็มีพี่น้องเนาะเพิ่นมาส่งแล้วเพิ่นกัผู้หญ้าทางๆเพิ่นก็เมือพี่น้องเยเนาะแต่ญาติใกล้ชิดติดแทกันแท้ครับยังเมือบ่ได้เพี่น้องเนาะเบิ่งปืนเบิ่งไฟซะก่อนให้พี่น้องกัน

นั่งเบิ้ลลุ้นเท่าบอกไม่ต้องบ่ายมัน่อ

ชาดชอยเนี่ยเว้ยชุกชาดชอยชุกนะ เอาสกอนาไหมอยดาคนจะดูดโอ้ยไม่ก็ให้ให้ก็ให้ก็งตังกังดูดนะเฮ้ยโอ้ให้พูดดูดให้พูดดูดก็ได้ให้ดูดก็ได้ดูดนะดูดนสมอนนะหาพันแม่กไทาว้ย

อยูสวรร์สันฝาพูดเอ้ยตาเอ้ยเนาะเป็นนางฝาอยู่เซองสวรร์สันฝาไปเกิดดีทั้งซุขเชิรดเนาะเจ็บปวดปวดอีกดล้วพี่น้องไลบ้านเ้ไปองเลยองเยเออที่มาตุนบนหอมน้ำพิ่นก่อนเ่ิงเลยเนาะ